สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับ ผมติ๊ก และนี่คือ Channel Soulflow Guidance ช่องที่จะมาชวนคุณคุยในเรื่องของดวงนะครับ ก็จะเป็นการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีในรูปแบบของ General Reading นะครับ หรือเป็นการดูแบบทั่วๆไป ก็คิดซะว่าเป็นการชวนคุยกันแบบสนุกๆก็แล้วกันนะครับ อย่าไปจริงจังกับ คำทำนายมากนักนะครับ ดูแต่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น แต่ผมรับรองว่าผมจริงจังกับการทำนายให้กับคุณอย่างแน่นอน ก็เพื่อหวังว่าคุณจะได้พบกับคำตอบที่ต้องการนะครับ ก็ ต้องกราบขออภัยสำหรับช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ที่ไม่ได้ทำคลิปเอาไว้นะ เพราะว่าอันนี้ผมติดภารกิจส่วนตัว ก็เลยต้องขอข้ามมาเป็นเดือนมิถุนายนแทนนะครับ ต้องขออภัยมาที่ณที่นี้ด้วย แล้วก็ตอนนี้กลับมาทำคลิปเป็นปกติแล้วนะครับ สำหรับคำถามโบนัสนะที่จะยังมีให้เหมือนเดิมในทุกๆคลิปที่เป็น สิบสอง ราศีประจำเดือนนะครับ ก็ก็สามารถที่จะทิ้งคำถามไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมอาจจะมาตอบช้าหน่อยแต่ผมตอบแน่นอนนะ แต่ว่านะครับก่อนจะตั้งคำถามเนี่ยรบกวนอ่าน description หรือรายละเอียดข้างใต้คลิปนี้ก่อนนะครับคำถามที่อยู่นอกเหนือจากกติกาที่เขียนเอาไว้เนี่ยจะผมจะขออนุญาตที่จะไม่ตอบเลยนะครับ แล้วก็การตอบคำถามเนี่ยผมทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ดังนั้นนะใครที่อยากจะร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ ก็พิมพ์คำว่าสาธุที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ ผมจะได้รู้ว่าคุณร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ การร่วมอนุโมทนาบุญมันดียังไงนะ การที่ร่วมอนุโมทนาก็คือการที่คุณมายินดีในบุญที่ผมทำนะครับ เมื่อคุณมาแสดงความยินดีในบุญที่ผมทำก็เท่ากับคุณก็ได้บุญนั้นไปด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันนะฮะว่า สำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคสำหรับภาพรวมของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนที่คุณมีคนมีความตั้งใจนะถ้าคุณอยากจะทำอะไรคุณจะต้องทำมันให้สำเร็จ แล้วคุณก็มีคนที่เป็นคนที่มีความสามารถค่อนข้างเยอะเลยนะถ้า เอ่อเพียงแต่ว่าเวลาที่คุณทำงานเนี่ยชาวราศีกรกฎมักจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานกับคนนะครับ คือคุณทำอะทำมาดี แต่ว่าคนที่อยู่รอบตัวคุณหรือเพื่อนร่วมงานคุณหรือแม้แต่ลูกน้องคุณเขาอาจจะทำได้ดีไม่เท่าคุณ ก็เลยจะมักจะสร้างปัญหายุ่งยากใจให้กับคุณอยู่เสมอนะครับ ก็ในเดือนนี้ การทำงานการเรื่องของเอ่อการทำงานนะครับแล้วก็ชีวิตครอบครัวของคุณน่ะก็คุณก็จะจัดการปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีนะครับแล้วก็ไปได้เรื่อยๆไม่ได้มีอะไรที่หวือหวานะครับแต่มันจะมีเรื่องอะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณตัดสินใจในเดือนนี้นะครับเป็นทางเลือกสองทางนะครับที่จะเข้ามาแล้วคุณจะต้องเลือกทางใดทางหนึ่งเท่านั้นนะครับ ในส่วนของการตัดสินใจนี้ต้องบอกว่า จริงๆอ่ะ โจทย์เนี้ยผมคิดเพราะถ้าผมดูจากไพ่เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นโจทย์ที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับเพียงแต่ในเดือนนี้คุณจะต้องตัดสินใจมาละว่าจะเอาทางไหนนะครับแล้วก็ ถ้าคุณตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งนะครับ ผมขอให้เลือกเป็นทางที่ในเซนส์ของคุณเนี่ยในใจของคุณเนี่ยคิดว่าทางนี้เหมาะกับคุณที่สุดใช่ที่สุดสมเหตุสมผลและดีที่สุดนะครับ นะเพราะว่ามันจะเป็นมันจะเป็นตัวที่จะทำให้คุณเนี่ยเรียกว่าแบบหลุดพ้นออกจากปัญหาณเวลานี้ได้เลยนะครับฉะนั้นการตัดสินใจก็ตั้งสมาธิให้ดีแล้วก็เลือกนะครับตัวเลือกที่คุณคิดว่าดีที่สุดได้เลยนะครับเชื่อเซนส์ของคุณนะไม่ต้องไปเชื่อใครนะเชื่อเซนส์คุณนี่แหละนะครับจะช่วยให้คุณนะ ตัดสินใจได้ดีแน่นอนนะครับ แล้วก็ สำหรับช่วงของ หลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับชาวราศีกรกฎบางท่านนะครับ ต้องบอกว่าคุณ มีเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่มีความเหน็ดเหนื่อยในการทำงานนะครับแล้วก็ หลายๆคนก็จะเหมือนแบบว่า มีอะไรปัญหาภาระครอบครัวที่จะต้องแบกแล้วคุณเหมือนเป็นคุณคุณเป็นคนเดียวที่คุณต้องแบก มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยนะครับหรือบางคนอาจจะหาเวลาไปพักผ่อนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือเอ่อต้องบอกเอาใหม่ดีกว่าต้องบอกว่าถ้าใครที่ยังเหนื่อยอยู่หาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองพักมาจนพอแล้วนะครับ ตรงเดือนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนะครับจะมีโอกาสทางการเงินใหม่ๆเข้ามานะครับซึ่งโอกาสที่ว่านี้มันอาจจะอาจจะไม่ใช่โอกาสที่ยิ่งใหญ่หรือว่ามันไม่ได้แบบใหญ่โตอะไรมากนักนะครับแต่เป็นโอกาสที่ดีที่จะช่วยให้คุณเนี่ย มีเงินมาหมุนใช้นะครับแล้วก็ เรียกว่าช่วงเวลานี้เท่าที่ดูเนี่ยมันเหมือนคุณกำลังพยายามจะหมุนเงินในมือเนี่ยให้มัน เขาเรียกว่าพอใช้จ่ายได้แบบว่าไม่ติดขัดอะไรนะครับซึ่งคุณก็ทำได้ดีอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีงานตัวนี้หรือว่าโอกาสตัวนี้เข้ามานะครับมันจะยิ่งทำให้คุณน่ะหมุนเงินได้ดีมากขึ้นคล่องขึ้นนะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับเนื่องจากไพ่ใบสุดท้ายคุณได้เป็น Nine of Swords นะก็คือว่าคุณอาจจะต้อง ระมัดระวังในเรื่องของ เอ่อ เอกสารสัญญานะครับหรือปัญหาที่มันแอบแฝงอยู่ในโอกาสนั้นนะครับคือพูดง่ายๆว่าโอกาสที่เขามายื่นให้คุณเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โอกาสอย่างเดียวมันมีอย่างอื่นแอบแฝงมาด้วยนะครับแต่อยู่ที่คุณนี่เองนี่แหละว่าจะเลือกรับไหมนะครับมันอาจจะเป็นข้อตกลงที่คุณสามารถที่จะรับ แล้วก็รองรับปัญหาที่มากับข้อตกลงนี้ได้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะคว้าโอกาสในเรื่องของการเงินนี้เอาไว้ได้แต่ถ้าใครมองแล้วว่าเฮ้ย มันมันดูไม่น่าไว้ใจหรือว่าคิดว่าตัวเองไม่สามารถ handle หรือจัดการปัญหาที่มาควบคู่กันกับโอกาสนี้ได้เนี่ยก็อย่าไปรับนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณปวดหัวในภายหลังได้นะต้องระวังให้ดี โอเค ทีนี้นะครับเรามาดูกันแล้วว่าในเรื่องของการงานการเงินนะครับ ถ้าอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกบ้างนะครับ อืม โอ้โห มีสองดาบมาอีกแล้วนะครับแสดงว่าการตัดสินใจเนี้ยจะต้องเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานของคุณด้วยนะครับ อาจจะเป็นการตัดสินใจทำงานอะไรบางอย่างหรือว่าลงทุนทำอะไรบางอย่างนะครับที่ จำเป็นต้องเลือกนะว่าจะไปทางไหน ในภาพรวมของคุณในเดือนนี้นะครับต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าทำงานเก่งนะครับทำงานได้หลายอย่าง ก็จะมีบางบางชาวจะมีบางท่านนะครับที่จะเจอคนอิจฉานะครับเขาอิจฉาที่เราได้ดีนะครับเขาอิจฉาและพยายามที่จะเหมือนแบบว่าหาเรื่องคุณเนี่ยไม่ว่าจะทางใดก็ทางหนึ่งแต่ว่าเขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้มากนักนอกจากการใช้คำพูดคำจาทำร้ายคุณนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณ เฉยเมยหรือว่าปล่อยคนพวกนี้ออกไปไม่ไม่ได้ไม่เอาเข้ามาลกในใจได้นะครับเขาจะทำอะไรคุณไม่ได้นะ แล้วก็ ในส่วนของการทำงานนะครับในเรื่องของถ้าใครที่ทำในเชิงของ งานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะการแสดงนะครับแล้วก็วงการบันเทิง อันนี้รวมไปถึงคนที่ทำสื่อด้วยนะครับสิ่งพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ยนะในเดือนนี้คุณน่ะจะมีมีเขาเรียกว่ามี โปรเจกต์อะไรที่มันค้างอยู่คุณจะทำมันได้สำเร็จนะครับอะไรที่คุณคิดอยู่ในใจว่าตอนนี้ไอเนี่ยมันทำมาตั้งนานแล้วมันยังไม่เสร็จสักทีหรือว่า ลูกค้ายังไม่ยอมปิดงานให้เราสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยในเดือนนี้จะสำเร็จนะครับ แล้วก็อย่างแล้วก็อย่างที่บอกว่าเรื่องของ Two of Swords นะครับ Choice นะครับที่จะเข้ามาเนี่ยนะที่คุณจะต้องเลือกนะการตัดสินใจก็ระวังในเรื่อง คือเขาเรียกพิจารณาในเรื่องโอกาสแล้วก็วางระวังในเรื่องของปัญหาที่จะตามมาให้ดีด้วยนะครับ ทีนี้นะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ สำหรับอ้อเดี๋ยวก่อนนะฮะเกือบลืมเลยโทษทีนะครับทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ เทวดาจักรเทวดานางฟ้าและจักรวาลนะครับอยากจะบอกอะไรนะกับคุณนะครับในเรื่องของการงานการเงินบ้างนะในเดือนนี้นะครับ Know your worth นะครับ The answer you need are coming นะครับแล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ Trust นะครับ โอเค สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเขาอยากจะบอกกับคุณนะครับ ก็คือว่าคุณเนี่ยนะครับ คุณเป็นคนที่มีคุณค่านะฉะนั้นนะไม่ว่าปัญหาอะไรที่เข้ามาหรือว่าใครที่เขาอิจฉาคุณแล้วเขามาพูดทำร้ายจิตใจคุณนะครับ หรือว่าบอกว่าคุณไร้ค่า หรือว่าคุณไม่ค่อยไม่มีค่าหรือพยายามที่จะด้อยค่าคุณลง ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีดีในตัวเองนะครับ ดังนั้นนะ คนเสียงนกเสียงกาพวกนี้คือปัดออกไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องสนใจฟัง พยายามพัฒนาทักษะและฝีมือตัวของคุณเองไปเรื่อยๆ ดีที่สุดนะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องการหรือรอคอยนะครับ อะไรบางอย่างนะ น่าจะเป็นเรื่องของเงินนะครับ คุณจะต้องคุณคุณกำลังจะได้รับมันในเดือนนี้นะครับ แต่ในสถานการณ์ก่อนที่คุณจะได้รับเงินก้อนนี้นะ คุณจะต้องไว้ใจนะครับ ให้ความไว้วางใจกับคนที่เขาจะให้คุณ คือเชื่อใจเขานะครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นเคสกรณีที่มีคนยืมเงินคุณนะ แล้วเขาบอกว่าเขาจะคืนคุณในเดือนนี้ก็ลองให้ความไว้ใจเขาหน่อย แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องไว้ใจทุกคนนะ ถ้าคนนี้เขามีท่าทีที่ไม่เคยโกงใครนะครับ แล้วเขารับปากคุณว่าเขาจะคืนเงินให้คุณนะ อันนี้ก็ลองให้ความไว้วางใจเขาสักหน่อยเดี๋ยวเขาจะคืนให้คุณนะครับ แต่ถ้าคนที่มันโกงอยู่เป็นนิจอยู่แล้วแบบยืมไม่เคยคืนนะฮะ ก็อันเนี้ยก็อย่าไปสนใจนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมเขาคงน่าจะยากนะครับ แต่จะลองลุ้นดูก็ได้นะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาว่ามันมีโอกาสที่จะได้เงินนะครับ ได้โชคจากการที่คุณไว้ใจเขา จะไว้ใจใครสักคนที่จะเข้ามานี่แหละนะครับ ลองดูนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะ ความรักของชาวราศีกรกฎนะครับสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะฮะ คนโสดที่ยังไม่มีใครนะครับ เป็นยังไงบ้างในเดือนนี้นะโอ้ เออ คนโสดนะครับ มีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ในเดือนนี้นะครับ ยังไม่ถึงขั้นจะได้เป็นแฟนกัน แต่ว่าเป็นลักษณะของการที่มาคุยกันนะฮะ อันนี้ก็จะเหมือนแบบอารมณ์ว่ามากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟนนะครับ ไม่ใช่กิ๊กนะฮะ คือรู้สึกมากกว่าความเป็นเพื่อนไปแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่จะตกลงเป็นแฟนกัน อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ดูท่าจะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีสำหรับคุณด้วยนะฮะ ก็ตรงนี้นะครับ สิ่งที่ก็ต้องระวังอีกเหมือนกันก็คือคนคนนี้เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณไม่ชอบ ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้รู้เรื่องนี้ในตอนแรก แต่พอใจคุณเริ่มชอบไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าคุณเพิ่งมาเห็นว่า เอ้ย ทำไมเธอนิสัยแบบนี้ ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ย อาจจะเป็นสิ่งที่เราอะรับไม่ได้นะครับ ฉะนั้นถามว่าแล้วจะทำยังไงนะ ถ้าเจอเหตุเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดไพ่อีกใบหนึ่งนะ โอเค ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่แบบเจอคนนี้ขึ้นมา ว่าเขามีอะไรบางอย่างที่ปิดบังคุณแล้วคุณไม่ชอบนะครับ หรือเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจปิดบังหรอก แต่ว่าเขาไม่ได้แค่แค่ไม่ได้แสดงออกให้คุณเห็นตั้งแต่แรก พอคุณมารู้ตอนนี้คุณก็จะแบบรู้สึกแบบแย่ละทำไมทำไมเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือให้คุณนะครับ เอ่อเรียกว่าคุยกับเขาตรงๆนะครับ ว่าคุณไม่ชอบแบบนี้ให้เขาปรับได้ไหมนะครับ และถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าเขายังไม่โอเค หรือว่าไม่แน่ใจ ก็อาจจะหาคนปรึกษาเพิ่ม เช่นอาจจะเป็นเพื่อนสนิทของเขา หรือว่าเป็นเพื่อนของเรา หรือว่ากลุ่มเพื่อนที่เรารู้จักกันทั้งสองคนอะไรเงี้ย นะมาช่วยคุยช่วยให้คำแนะนำนะครับ เขาจะค่อยๆปรับตัวของเขาได้นะแล้วก็ถ้าเขาปรับสำเร็จเมื่อไหร่ เขาก็จะกลายเป็นคนรักที่เหมาะสมกับคุณคนหนึ่งเลยนะครับ สำหรับต่อมานะครับสำหรับชาวราศีกรกฎที่เป็นโสดแต่ว่าสถานะไม่ชัดเจนนะครับ สถานะไม่ชัดเจนจะเป็นยังไง ในเดือนนี้นะครับ โอ้โห สี่ดาบเลยนะใบแรก Justice นะครับสี่เหรียญ Page of Swords King of Pentacles โอเค สำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะครับ ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาดูแล้วเหมือนมันสาหัสสากรรจ์สำหรับคุณพอสมควรเลยเนาะคือไม่ได้รับความชัดเจนแล้วก็เลยรู้สึกแบบสภาวะจิตใจค่อนข้างย่ำแย่นะครับ ในเดือนนี้นะครับต้องเป็นจะเป็นเดือนที่มันเรียกว่า คุณน่ะ มีอยู่สองอย่างที่จะเกิดขึ้นได้เลยคืออย่างแรกเลยคือคุณอาจจะตัดใจจากคนนี้แล้วเลิกไปเลย นะครับ อันนี้คือต้องดูคือคนเราต้องบอกกันนะคนเราจะมาเป็นคู่กันได้นะครับตามหลักศาสนาพุทธเนี่ยคือจะต้องเป็นคนที่มีศีลบุญและบารมีเท่ากันนะครับถึงจะมาจับเป็นคู่กันได้แต่ถ้าเกิดว่ามันแตกต่างกันแล้วเนี่ยไม่เท่ากันแล้วเนี่ยมันก็จะแยกจากกันไปเองนะครับ แต่อย่างในเคสของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวนี้นะฮะคุณได้สี่ดาบกับไพ่ Justice เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณน่ะในตอนแรกอ่ะอาจจะยังแบบไม่โอเคกับเขายังเข้ากันไม่ได้นะครับแล้วมันมาถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่า ถ้าคุณตัดสินใจที่จะไม่อยู่ต่อนะครับ มันก็จะเลิกไปเลยแต่ถ้าคุณตัดสินใจที่จะอยู่ต่อก็จะมีโอกาสที่จะได้เป็นรักที่มั่นคงเลยนะครับแต่นี้มันไม่ได้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่กับทุกคนนะนะครับอันเนี้ยอย่างที่บอกมันอยู่ที่บุญกรรมด้วยถ้าคนคนนี้เขาเข้ามาแล้วเขามีศีลบุญและบารมีเท่าๆกับคุณหรือว่า กำลังจะมาเท่ากับคุณในเดือนนี้อะไรประมาณนี้คือเขาไปเร่งทำบุญไปทำการกุศลหรืออะไรแล้วแต่นะครับ พอทำมาแล้วเนี่ยแล้วมันมีโอกาสแล้วเนี่ยก็ ก็ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดังนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันขอเปิดอีกสัก สองใบนะครับเพื่อดูว่า คนนี้ เขามีศีลและบุญบารมีใกล้เคียงกับคุณหรือเปล่านะครับที่จะเข้ามา อืม โอเค ถ้าจากที่ดูนะครับ ผมคิดว่า ลองให้โอกาสเขาดูนะครับ เขาอาจจะคุณกับเขาอาจจะไม่เท่ากัน แต่ว่าเราคุณสองคนสามารถที่จะพูดคุย เอ่อ คือถ้าคุณสองคนน่ะ เขาเรียกว่าถ้าเขายังไม่ตัดสินใจเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกคุณหรือไม่ให้ความชัดเจนกับคุณเนี่ย แต่เขายังยินดีที่จะไปสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกับคุณ เช่นไปทำบุญบริจาคเลือด ไปบริจาคเงินให้วัดให้โรงพยาบาลอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับ มันก็มีโอกาสที่คุณทั้งคู่จะเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ได้มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีสิ่งอะไรเหล่านี้เลยนะครับ ไม่ได้ชอบของแนวเดียวกับคุณ ไม่ได้ชอบดนตรี ไม่ได้ชอบ เอ่อ ทำกิจกรรมแนวแนวเดียวกับคุณนะครับ ก็เรียกว่าขอแนะนำตรงๆเลยว่าตัดใจซะเถอะนะครับ <laughs> อย่าให้มันยืดเยื้อไปมากกว่านี้ แล้วจะทำให้คุณมีแต่เจ็บนะครับ ต่อมานะฮะ สำหรับคนที่มีคู่นะครับ เป็นยังไงบ้าง โอ้ <laughs> เดือนนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นเดือนแห่งการตัดสินใจของชาวราศีกรกฎเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่บ้าน การงาน และก็ความรักนะ มีแต่เรื่องที่มาให้คุณต้องต้องตัดสินใจในเดือนนี้นะครับ ใช่ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยนะ ต้องบอกว่าคุณกับคู่ของคุณนะฮะ มีการน่าจะมีการทะเลาะกันค่อนข้างรุนแรงมาก่อนหน้านี้นะครับ แต่ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้ว แล้วก็ดูเหมือนว่า ความรักของคุณมันจะดีขึ้นแล้ว นะ แต่ดูเหมือนว่าการที่ความรักมันดีขึ้น ไม่ได้หมายความว่าความรู้สึกของคุณมันจะดีขึ้นนะนะครับ สำหรับชาวราศีกรกฎบางท่านอาจจะต้องมาถึงจุดที่ถึงแม้ว่ามันจะเพิ่งผ่านพ้นพายุแรงๆไปแล้วมันคลื่นลมมันสงบแล้วเนี่ย แต่ตัวคุณเริ่มไม่โอเคกับคนคนนี้แล้วเนี่ย มันเหมือนคุณจะตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อกับเขา ก็มีโอกาสที่จะสูงพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบว่าเออยังรักกันดีนะครับ อาจก็อาจจะว่าในเดือนนี้คุณทั้งคู่จะต้องมีการตัดสินใจซื้ออะไรบางอย่างที่มีความสำคัญในชีวิตของคุณทั้งคู่มานะครับ บางคนอาจจะเป็นการซื้อรถ บางคนอาจจะเป็นซื้อการซื้อล่าไอ้บ้านนะครับ แต่บอกได้เลยว่าไม่ว่ารถหรือบ้าน สิ่งที่คุณจะซื้อกับตัดสินใจเอาซื้อกันมาเนี่ย มันคือสัญญาผูกพันระยะยาวนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าต้องมีการผ่อนในระยะเวลา นานขึ้นนะ ในระยะเวลาที่นานหน่อยนั่นเองนะครับ โอเค นะทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะครับ และเทวดาและนางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับ ผ่านไพ่บ้างนะ Give with attitude and grace นะครับ Your hard work is paying off นะครับ แล้วก็ใบสุดท้าย Get more information นะ โอเคสำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ สิ่งที่เทพยดาเทวดานางฟ้าจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเขาอยากจะบอกกับคุณนะครับ ก็คือในเรื่องของ ความสัมพันธ์เนี่ยนะ ให้คุณเอ่อมองความสัมพันธ์ที่มีอยู่ณปัจจุบันนะครับ ถ้าสำหรับคนที่มีใครเข้ามาแล้วนะ นะครับ ให้มองด้วยความรู้สึกที่ยินดีนะครับ คือถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าแย่ทุกครั้งที่มองความสัมพันธ์ของตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันแย่มันไม่ค่อยดี มันไม่มีความสุขเนี่ยนะครับ ลองลองมองในด้านที่มีความสุขของมันนะว่าด้านว่าด้านที่เป็นความสุขอะของความสัมพันธ์ที่คุณถืออยู่เนี่ย มันมันดีสำหรับคุณไหมนะครับ แล้วลองตั้งโจทย์เรียกว่าเหมือนตั้งตาชั่งในใจดีกว่านะครับว่าถ้าคุณไปต่อคุณมีคุณจะโอเคกับความรักแบบนี้ไหมนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ไปต่อ คุณจะโอเคไหมกับการที่จะต้องจบความรักนี้ลงนะครับ แน่นอนแล้วว่าถ้าคุณถ้าคุณเอาโจทย์นี้มาตั้งอยู่ในใจในเดือนนี้คุณอาจจะยังเรียกว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องหาเพื่อนที่สนิทหรือว่าใครที่ไว้ใจได้ลองปรึกษาเขาดูนะครับ เขาจะให้คำตอบที่ดีกับคุณมานะฮะให้คุณได้ตัดสินใจอีกทีหนึ่ง โอเค ก็ครบถ้วนแล้วนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะครับ มีเงินทองไหลมาเทมา การงานดีนะครับ ส่วนเรื่องของความรักก็ขอให้มันลงตัวนะครับ แล้วเดือนหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ